โย ว่าไงวัยรุ่นนะออนิวเชฟครับวัยรุ่นคนรักเชฟเมื่อนี้ไอเซมจัดให้แพ็คคู่ครับ 2018 ทั้งคู่ 2005 LT ตัวท็อปนะน้ำเงินซิ่งกับขาวซิ่งรอทั้งคู่ ไมล์หลักหมื่นโล 20,000 โล 30,000 โล ออกรถ0 บาท กับค่างวด 4,900 ครับพี่น้องนะสวัสดีครับพ่อกับไอเสมรถซิ่งคนหล่อคนเดิมคนดี ทั้งที มันจะต้องมีรถดีรถงาม รถจวดให้พี่น้อง FC ไปทำมาหากินกันครับวัยรุ่นเอาไปเฮ็ดกินครับพี่น้องชม เริ่มจากสีน้ำเงินกันเลยนะโอ้แค่แนะนำตัวนี่ก็เสียเวลาแล้ว FC บอกโอ้ยไอ้ฟ้าเบิ่งรถเจ้า เจ้าอย่าแนะนำตัวโดนหลาย <laughs> อ้าวเครื่องเดิมมาเลยโอ้ยไม่แห้งว่ะ เห็นบ่หัวน็อตไม่ถอดได้สู ของดีของสวยมันก็ต้องใจเย็นๆหน่อยสิ สีน้ำเงินซิ่งปี 18ผ่อน 4,900 วัยรุ่น เอาไปทำกิน เอาไปสร้างตัวล้อที่ 37 นะใบพัดพร้อมครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ้งสีขาวมือกล้องไปนู่นเลย สีขาวก็ดาว0 บาท 18 ทั้งคู่ 2,500 LT นะเฮ้ยล้อใบพัดแม็กโซกุนด้วยนะล้อแม็กเลือกได้ พี่น้อง FC ของไอเสมสั่งจองผ่านออนไลน์ บอกมาเอาล้อไล่ไหน T37 RP1 48 RE 30มาโลดสู มาโลดมึงมาถึงมองแล้วอ้าวกูลืมพาเบิ้งของเครื่องอ้าววนไปของเครื่องไหมนะ <laughs> เริ่มมั่วแล้ว กูนี่เริ่มเมาแล้ว <laughs> อ้าวของเครื่องดูงามคือคันสีไอ้น้ำเงินบ่ อ้าวเดิมหมดครับอากเดิมๆ โอ้ยฝาโปงไม่เคยถอดเลย ไม่แห้งฝาโปงไม่เคยถอดเลยหัวน็อตเครื่องนิ่งดีใช่ปะ โอ้โห เอาวดไปพุ่นไม้มือกล้อง ออกรถ0 บาทฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนส่งฟรีทั่วไทย บ่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะเหนืออีสานกลางใต้มาหาไอ้เลยนะวัยรุ่นคนรักเชฟทั้งหลายห้ามพลาดสูผ่อน 4,900 ปีแรกเอาไปเลย เอาไปเฮ็ดกิน เอาไปสร้างตัวนะจัดได้ทุกอาชีพ เกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดให้เฮ็ดได้สวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อ ขับ10 ล้อ ขับแมคโครตัดไม้เผาถ่าน เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอย ตลาดนัดคลองถมเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ขับรถซาเล้งนะขับรถหกล้อขับ ยังขับไปเถอะมาเถอะทุกอาชีพเอาไง ย่านเว้าแล้วเจ็บคอนะ ออกรถ0 บาท ปีแรกงวดผ่อน 4,900 หลังนั้นงวดผ่อน 7,900 ตลอดสัญญา นะสั่งจองผ่านออนไลน์ เอาส่วนลดไป 20,000 FC พิมพ์คำว่าสุด พิมพ์คำว่าแก๋วด้านล่างนะ คอมเมนต์เข้ามา อยากได้รุ่นใด ยี่ห้อใด อ้ายขอเข้ามาใต้คอมเมนต์ คลิปหน้าเดี๋ยวไอ้เสมจัดมารีวิวให้ครับพี่น้องวัยรุ่น เชฟแพ็คคู่ 2018 โคตรหล่อครับวัยรุ่น เอาไปทำกิน พิมพ์คำว่าสุด พิมพ์คำว่าแก๋วมาวัยรุ่น แก๋ว